ทำอะไรท่านวันนี้ ฮะมาทำอะไร
ตัดผมครับ
ตัดผม
มาถอนขน
<laughs>
<laughs> มาถอนขน ขนคนบนหัว
ไปเราไปกัน วันนี้เจ้าของสวนเรา มา modify ทรงผมใหม่ <laughs> อ่า เดี๋ยวค่อยดูอีกที after เห็นอย่างนี้แล้วคิดถึงไงเลยนะ Racing Love มา
อืม
อืม
เนี่ยเอาอะไรนะเอาขนหัวเอาขนออกจากหัว
<laughs> นี่ครับติดตามเวอร์ชันใหม่แล้วกันนะครับ
เดี๋ยวไปบุกลาว
ถูกแล้ว